ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชม เครื่อง พิณนะครับ เสียงพิณอีกแบบหนึ่งนะครับของคุณลุงกล่ำนะครับ ซึ่งเป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วก็เป็นหัวหงส์ที่สวยงามมากนะครับ ส่วนเสียงนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับ นี่ครับพิณ ที่เป็นไม้ ประดู่นะครับ แล้วก็เป็นหัวหงส์ ที่สวยงามมากนะครับ มีหนึ่งแท็กนะครับ ของคุณลุงกำที่มีความชื่นชอบในเสียงพิณนะครับ แล้วก็ ทำขึ้นมาเองนะครับ ซื้ออุปกรณ์มาติดตั้ง เองทำเองนะครับ สวยงามมาก พิณนี้นะครับคุณลุงขายด้วยนะครับ ในราคา 3,500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากได้พิณ เครื่องนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรของคุณลุงได้เลยนะครับ ของลุงกล่ำนะครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะโทรมาสอบถามกับคุณลุงกล่ำนะครับ ก็เบอร์โทรของคุณลุงเบอร์อะไรนะครับ
096
096
716
716
2320
2320 นะครับ โทรมาสอบถามว่า ราคาเท่าไหร่แล้วก็ส่งไปที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้คุณลุงส่งไปให้นะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ นี่เรา ผมให้ดูนะครับว่ามี หลายๆแบบนะครับที่คุณลุงทำขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น หัวผีตาโขนนะครับกับ พิณ แบบกีตาร์นะครับ ที่คุณลุงทำไว้อยู่ด้านในก็มีนะครับ ก็มี คนที่เขาสั่ง ไว้แล้วนะครับ ก็มีมาหลาย ท่านเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ถ้าอยากได้นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ